Nice Slash สวัสดีทุกคนอีกครั้งครับกับช่อง FallDY ในช่วงของการพาตะลุยเซิร์ฟ test อีกแล้วแน่นอนนะ ตัวละครใหม่เพิ่งเข้าสุดยอด defender แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โฮโอ <laughs>
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ใช้โค้ด FallDY มีส่วนลดด้วยนะคะ ตัวละครโฮโอครับ อันดับแรกผมเริ่มจากในส่วนของ Basic Attack ชาร์จโจมตีนิดนึง คือในส่วนของชาร์จโจมตีของมันเนี่ย เรียกว่าพิเศษกว่าตัวอื่นนะ มันจะมีในเรื่องของการฟื้นฟูเลือดด้วย แล้วก็ก็จะฟื้นฟูเลือดมากขึ้นด้วยถ้าตีหลายเป้าอะไรประมาณนี้ อ่ะประมาณนั้นละกัน ชาร์จโจมตีมีดูดเลือดนะครับ อันนี้ควรรู้ไว้ก่อน แล้วก็ ability passive regenerator นะครับ ก็คือ leftover ว่าง่ายๆมันคือ leftover ก็คือ Apple นั่นแหละ แต่ว่าสเกลของ Passive จะเท่า Leftover ไหมเดี๋ยวต้องไปรอดูอีกที ส่วน Unite Move อันนี้ผมน่าจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ ตอนที่อยู่ในห้อง test เพราะว่ามันจะไม่มี Pokemon ทีมเราที่น็อกเดี๋ยวตอนเข้าไปเล่นเนี่ย ผมจะใช้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า อ่าสำหรับสิ่งที่รู้ไว้ก่อนเลยสำหรับ Unite Move ตัวนี้นะครับ คือ Unite Move ของมันเนี่ยจะใช้แล้วเพื่อนที่อยู่รอบตัวของมันเนี่ยจะสามารถ ฟื้นได้ โดนน็อกอยู่ฟื้นขึ้นมาลุยต่อได้เลยนะครับ และจำนวนของเพื่อนที่ลุกน่ะมันไม่ได้แค่ตัวเดียวนะ มันขึ้นอยู่กับว่าจะใช้ Aeos Energy เท่าไหร่ ยิ่งจ่าย Aeos Energy มันจะถูกใช้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ยิ่งมีบอลเยอะนะครับ ยิ่งชุบเพื่อนได้เยอะนะ จะชุบทีเดียว ห้า คนไหมผมไม่รู้นะครับ ยังไงเดี๋ยวต้องมารอ test กันอีกทีนึง อ่ะ แต่สำหรับคร่าวๆประมาณนี้ละกันครับ อ่ะ มาทุกคนมาดูในเรื่องของท่าพื้นฐานก่อนละกันครับ ท่าพื้นฐานคือท่า Safeguard กับ Tailwind Safeguard นะครับ เมื่อใช้งานแล้วนะเราจะโดน damage ในการโจมตีครั้งต่อไปเบาลงนะครับ และก็ถ้าเราโดนโจมตีนะครับ เราจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะ ดูนะ อ่า เห็นไหมพอเราโดนตีปั๊บเราโดนเราจะเคลื่อนที่ไวขึ้น แล้วก็ damage ที่เราโดนตีอ่ะเบาลงด้วย เราโดนตีแปดสิบเอ็ดนะ สี่สิบโอ้โหป้องกัน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งฮิตไว้ง่ายๆครับ แล้วก็ Tailwind ครับ พอใช้งานปั๊บ เราจะวิ่งไวนะ เออ มันจะมีพื้นนี้ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าดูคำอธิบายนิดนึง คำอธิบายบอกว่ามันจะยิงลมไปข้างหน้าแบบนี้ตามทิศทางที่เราเลือกใช่ไหมครับและหลังจากนั้นนะมันจะทิ้งร่องรอยลมอันนี้เอาไว้นะครับผมหลังจากนั้นอ่ะ ถ้าเกิดว่า Pokemon ทีมเดียวกันนะครับพุ่งไปในทิศทางเดียวกับลมอ่ะจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น และถ้าในขณะเดียวกันนะครับ Pokemon ทีมตรงข้ามนะครับถ้าวิ่งต้านลมนะจะเคลื่อนที่ช้าลงงงปะ อันนี้งงปะปั๊บทีมเราวิ่งไปทางนี้เร็วขึ้นทีมศัตรูวิ่งสวนลมช้าลงไอ้ช้าลงอะไรช้าลงช้าลงแต่ว่าวิ่งสวนลมอ่ะเราไม่มีผลนะทุกคนนึกออกปะเออเราไม่มีผล เลเวลห้าจะได้ท่าที่สองก่อนมี Flamethrower กับ Sky Attack นะครับเลเวลเจ็ดจะได้ท่าแรกนั่นเองทีนี้ผมขอเริ่มจากการผสมสายตรงของ Fly กับ Flamethrower ก่อนสำหรับท่า Fly นะครับกดใช้งาน จะลอยขึ้นฟ้าแล้วสามารถเคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวางพวกนี้ได้เลย และในขณะเดียวกันนะครับเราจะชาร์จโจมตีสามครั้งด้วยนะ อ่าอย่างที่บอกครับว่าเวลาเราชาร์จโจมตีอ่ะมันจะมีดูดเลือดนะครับและหนำซ้ำนะยิ่งโดนไหลเป้ายิ่งดูดลวดดูดลวดดูดลวดอะไรแล้วดูดเลือดเยอะนะครับผมแล้วก็ท่า Flame อ่าเดี๋ยวอีกมีมีอีกมีอีกสำหรับท่า Fly ไม่ได้มีแค่นี้ครับทีนี้เวลาเรากดใช้ท่า Fly อ่ะเราจะสามารถใช้การชาร์จโจมตีได้ถึงสามครั้งเลยนะหลังจากใช้ท่า Fly กดอีกครั้งนะครับจะเป็นการพุ่งตัวลงพื้นหรือว่าจะปล่อยให้หมดเวลาก็ได้ครับเป็นการทำ damage อาจจะไม่ได้แรงมากครับแต่ก็ใช้ได้อ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการใช้ท่า Fly หลักๆก็เป็นการแบบ Fly ตีสามทีฮาย่อฮาย่อฮาย่อแล้วก็หลังจากนั้นเราจะยังไงก็ได้แล้วแต่ข้อดีของตัวโฮโอนะครับก็คือเวลาชาร์จโจมตีเราจะเคลื่อนที่ไปเดินไปได้ครับนะประมาณนี้อ่า ทีนี้มาต่อท่า Flamethrower ครับก็ ต้องบอกอะไรอีกไหม <laughs> มันคือ Bullet Seed เวอร์ชันพ่นไฟว่าง่ายๆมันคือ Bullet Seed เวอร์ชันพ่นไฟแต่ว่าความต่างของมันเนี่ยก็คือ cooldown ของมันนะครับจะนานขึ้นตามระยะเวลาที่เราพ่นไฟนะสมมุติว่าเราพ่นไฟเต็ม steam เลยนะแบบว้าวก็จะติด cooldown อยู่ที่หกวินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราพ่นไฟนิดเดียวแป๊บอ่าอ่ะเนี่ยเห็นไหม cooldown ก็จะแบบวิสองวิเห็นปะ อ่าประมาณนี้พ่นนาน cooldown นานพ่นน้อย cooldown น้อยนะครับตามนั้นนะทีนี้นอกจากในส่วนของความสามารถในการที่จะทำ damage ไปด้วยเดินไปพ่นไฟอะไรพวกนี้ได้ด้วยใช่ไหมยังมีความสามารถในการที่จะดูดเลือดอะว่าง่ายๆมันคือการดูดเลือดก็คือถ้าเราพ่นไฟโดนคู่ต่อสู้นะครับเลือดเราก็จะขึ้นด้วยนั่นเองศัตรูก็จะติดเผาไหม้ด้วยศัตรูก็จะวิ่งช้าด้วยนะแล้วก็ถ้าเราพ่นไฟไว้ที่พื้นใช่ไหมมันก็จะมีพื้นแบบพื้นไหม้ถ้าศัตรูมาเดินบนพื้นไหม้ศัตรูก็จะวิ่งช้าแล้วก็ติดไฟไหม้ด้วยนะและในขั้นอัปเกรดหรือขั้น plus เนี่ยมันจะเพิ่มระยะเวลาในการพ่นไฟให้ได้นานขึ้นแล้วก็ลด cooldown ของการชาร์จการพ่นไฟให้น้อยลงงงปะ เยอะใช่ไหมอ่ะดูดู อ่าโอเคปั๊บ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 เนี่ยเห็นไหมทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีแบบ มีมีพื้นนิดนึงถ้าศัตรูมันโดนพื้นพวกเนี้ยมันก็จะแบบติดไอ้นี้ได้ด้วยนะ โหยากเหลือเกินท่านี้แบบ detail เยอะเหลือเกิน เห็นปะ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 อ่าก็คือแบบต้องทำให้ติดไฟก่อนประมาณนี้ ใส่เลเซอร์แล้วพ่นไม่ <laughs> ขึ้นแบบโอ้โห detail แบบท่ามันละเอียดมากแล้วก็ยังมีดูดเลือดเดี๋ยวเดี๋ยวผมลดเลือดก่อนผมลดเลือดก่อนอ่ะ ผมมันเอาเยอะมันเอาเยอะโอเค อ่ะมาดูความสามารถในการฟื้นฟูเลือดของ Flamethrower นิดนึง โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห หุยเวอร์จัดอ่ะและสำหรับสำหรับท่านี้นะครับเวลาเล่นนะมันจะผสมแบบนี้ fly ชาร์จโจมตีแล้วก็พ่นไฟก็ได้ แล้วก็อาจชาร์จตีสักแป๊บหนึ่งอาจชาร์จตีสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ว้าวปะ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 โปปะโปปะนึกออกปะ เงี้ยว <laughs> อยู่ใน move ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้ตอนที่มีเพื่อนข้างๆ <laughs> แต่เอ่อ defender จริงปะนี่ <laughs> ตามนั้นนะโอเคอ่ะเดี๋ยวไปกันอีกสายหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเข้าใจสำหรับสาย Fly กับ Flamethrower แล้วขอไปต่อกับสาย Sky Attack และ Fire Spin Sky Attack เงี้ยว สวัสดีฟินิก อ่ะก็ประมาณนี้ก็คือดูท่าคร่าวๆก่อนมันคือแบบเราสามารถเลือกที่จะหยุดได้ด้วยนะแบบอ๋ออยู่ตรงนี้ละกันอะไรเงี้ยใช้เป็นท่าหนีได้ด้วยสำหรับท่า Sky Attack นะครับก็อย่างที่เห็นเลยก็คือเป็นการพุ่งไปใช่ไหมแล้วก็จะทำ damage ด้วยแล้วก็จะทิ้งรอยไหม้ที่พื้นด้วยนะครับหลังจากนั้นนะมันก็จะทำ damage ที่พื้นตลอดเวลาแล้วก็มีผลในการ slow ด้วยสามารถกดใช้อีกครั้งหนึ่งเพื่อหยุดตรงกลางระหว่างที่เราบินได้เพื่อที่จะแบบเลือกจุดลงนั่นเองแล้วก็ในขั้น plus นะครับจะฟื้นฟูเลือด ด้วยถ้าเกิดว่าศัตรูมันโดนอ่าโดนโดนไฟที่พื้นอ่าประมาณนี้ damage ก็แอบแรงอยู่นะเพราะว่าถ้าเราบินชนเนี่ย damage ก็เป็นพันเหมือนกันครับ อ่าก็แบบเราก็แบบพื้นไฟมันก็ดูดเลือดได้ด้วยอะไรเงี้ยอ่ะก็น่าสนใจ ประมาณนี้นะ Sky Attack นะครับดูดเลือดมันจะมาตอนขั้น plus นะครับโอเคเนาะ Fire Spin เวลากดใช้งานจะเป็น Unstoppable ทำ damage รอบตัวแล้วก็ได้เกาะด้วยแล้วก็ในตอนท้ายเนี่ยมันจะระเบิดด้วยนะครับระเบิดแบบระเบิดทำ damage เราสามารถกดระเบิดก่อนได้ด้วยแล้วก็ถ้าเราโดนตีจนเกาะแตกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะระเบิดด้วยมั้งเดี๋ยวดูก่อนนะ อ่าใช่ใช่ใช่อ่ะทีนี้ผมมา อธิบายในส่วนของท่า Fire Spin ก่อน Fire Spin นะครับพอกดใช้แล้วมันจะทำการไอ้กลางอาณาเขตแบบเมื่อกี้แหละแล้วก็ตัวเราจะได้เกราะนะครับแต่ว่าถ้าเราโดนตีจนเกราะแตกเนี่ยมันจะยกเลิกนะมันจะไม่ระเบิด damage นะครับแต่ ถ้าเป็นขั้น plus นะครับมันจะระเบิดให้ งงไหมถ้าเป็นขั้นธรรมดา Fire Spin ธรรมดาเราต้องกดระเบิดเองถ้าโดนตีเกราะแตกเกราะไม่ระเบิดแต่ถ้าเป็นขั้น plus เกราะจะระเบิดให้นะครับทีนี้เวลาที่เราใช้ท่านี้นะครับเราจะได้โล่ใช่ไหมแล้วก็ อ่าเราสามารถกดเพื่อระเบิดเองได้อย่างที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ในส่วนของท่านี้ยังมีผลอีกนั่นก็คือมี slow ด้วยอ่าจังหวะกดใช้ไอตอนพื้นไฟระเบิดออกมาเนี่ยมี slow ด้วยแล้วก็ยังแชร์ damage เพื่อนได้ด้วยนะครับเพื่อนที่อยู่ในวงไฟของเราอ่ะเวลาเพื่อนโดน damage อ่ะมันจะแชร์ damage ที่เพื่อนโดนมาให้เราด้วยก็เป็นการช่วยทำให้เพื่อนถึกขึ้นไปในตัวด้วยครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ตัวโซเบตอ่ะมันซอยไฟ spin ให้พังดู โอเคเราก็ปล่อยโซเบตกด เห็นไหมอ่ามันใจนี่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขั้น อ่าเห็นไหมถ้าเป็นขั้น plus นะครับมันจะระเบิดให้ตอนที่เราโดนตีเกาะพังแต่ถ้าเกิดว่าเป็นขั้นธรรมดานะครับมันจะไม่ระเบิดเกาะให้มันจะหายไปเลยแล้วก็กลายเป็นว่าเราไม่เคยกางเกาะอีกเลยนะครับนะตามนี้สำหรับอ่าท่าพื้นฐานแต่อยู่ใน move เนี่ยเดี๋ยวผมไป test ในห้อง หาห้องก่อนไม่รู้จะได้เจอห้องเล่นหรือเปล่านะ อืม โอ้โห ไปเลย Flamethrower มา โอ้โหจี้เลยจี้เลย อ้า เฮ้ย เออเวอร์ดีว่ะ เชื่อ Defender จริงไหมนี่ แม่งถึกมากเลยนะ อ๋อ นี่ไง มันชุบไม่มีคิวขึ้นมาได้เว้ยอู้สวย เออนัวเนียดีจริงๆ โอ้ชอบกดลั่นอ่ะ เออ เล่นในคอมไม่ถนัดเลย มัน <laughs> มันดีว่ะ เล่นง่ายมากเลยนะเอาจริง แบบไม่ส่งกลส่งเกมมาแล้วนาทีนี้ ไม่แบบใส่กันอย่างเดียว แม่งจะโดนลุมหนักอยู่เมื่อกี้ โอ้ ไม่แย่ not bad not bad ยังยังกลับมาเล่นก่อนกลับมาเล่นก่อนยังไม่ให้เลิก เนี่ยมันไม่ได้ดูจอเลยเนี่ยบาชาโม่เนี่ย ประเภทแบบพอกูน็อกปั๊บไปเลย <laughs> โอ้ย โดน overheat ไปเกาะพังอะดิ โอ้ แรงไปหน่อยเว้ย เอ๊ชุบสองไปเลย ชุบสองได้ปะแต่ไม่พอชุบคนเดียว <laughs> ไอ้โคตรเศร้าแต่ไม่พอ นี่แม่งตีกันสองไฟเช่นเราไฟเราแพ้ <laughs> อันอันนี้ผมผมอ่ะผมสรุปให้ ผมบอกเลยนะโฮโอตอนเข้าเซิร์ฟหลักนะ ผมเชื่อว่าปัญหาของมันน่ะ จะเป็นกับทีมที่เขาคอแบบ มันมันเหมาะมันเป็น defender สำหรับสายคอเกมมากกว่า เอ้ยเขาก็ใส่อยู่แล้วก็ประมาณนั้นประมาณนั้นก็ไม่แย่นะ แต่ผมแต่ผมเชื่อว่าถ้า build damage จริงๆอ่ะ สาย Flamethrower อ่ะ น่าจะเวอร์จริงๆเออผมว่ามันมันเวอร์สองสายแหละ เออถ้าแบบ อืม ถ้าถ้าถ้าถามผมผมว่ามันดีทั้งสองสาย จะจะ Sky Attack หรือว่าจะ Flamethrower ผมว่าดีทั้งคู่ ขึ้นอยู่กับว่าขึ้นอยู่กับทีมด้วยแหละส่วนหนึ่ง อืม แต่แต่ผมว่ามันดีทั้งคู่มันดีทั้งคู่ ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นเนาะ